ตอนที่ 81 ศัตรูที่มองไม่เห็นหลังจากค้นพบความจริงเกี่ยวกับการสังหารหมู่ในอดีต ลี่หยางและเจียงหยางเริ่มตระหนักว่ามีศัตรูที่มองไม่เห็นกำลังติดตามพวกเขาอยู่ ทั้งสองรู้สึกว่าพลังงานมืดที่คุกคามเมืองหลวงนั้นมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้มีอำนาจที่ต้องการปกปิดความจริงและใช้พลังของเงามืดในการบงการเมืองลี่หยางเริ่มเห็นภาพในฝันของเธอชัดเจนขึ้น เธอเห็นภาพของชายผู้หนึ่งที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มที่ใช้พลังมืดในการควบคุมวิญญาณและเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ชายผู้นี้เป็นผู้ที่มีอำนาจและมีอิทธิพลมากในเมืองหลวง แต่เขากลับใช้พลังของตนในทางที่ผิดเจียงหยางรับรู้ถึงความอันตรายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาตัดสินใจที่จะปกป้องลี่หยางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะเขารู้ดีว่าลี่หยางเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งพลังมืดนี้ทั้งสองเริ่มวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็นนี้ ลี่หยางตัดสินใจที่จะเข้าไปในสถานที่ที่เธอเห็นในฝันเพื่อค้นหาคำตอบและวิธีในการทำลายพลังมืดนั้น แต่เธอก็รู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอันตราย และเธออาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตในขณะเดียวกัน เจียงหยางเริ่มค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างคนในเมืองหลวงกับกลุ่มที่ใช้พลังมืด เขาได้ข้อมูลว่าในเมืองหลวงมีการประชุมลับของกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับพลังมืดนี้ เจียงหยางจึงแทรกซึมเข้าไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อถึงวันประชุมลับเจียงหยางพยายามเข้าไปสังเกตการและได้ยินการพูดคุยเกี่ยวกับแผนการใช้พลังมืดในการควบคุมเมืองหลวง เขาได้เห็นชายในฝันของลี่หยางและรับรู้ว่าเขาเป็นผู้นำของกลุ่มที่ต้องการปกปิดความจริงเกี่ยวกับการสังหารหมู่ในขณะที่เจียงหยางพยายามจะหนีออกจากที่ประชุม เขากลับถูกจับได้และถูกนำตัวไปเผชิญหน้ากับชายผู้เป็นหัวหน้า เจียงหยางถูกบังคับให้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เขารู้แต่เขายังคงปกป้องข้อมูลสำคัญที่เขามีลี่หยางที่สัมผัสได้ถึงอันตรายที่เจียงหยางกำลังเผชิญ รีบตามไปช่วยเหลือเธอใช้พลังของเธอในการค้นหาที่อยู่ของเจียงหยาง และเมื่อเธอพบเจียงหยางเธอก็ได้เห็นชายที่เธอเห็นในฝันด้วยตาของเธอเองในขณะที่เธอเตรียมตัวจะเผชิญหน้ากับชายผู้มีอำนาจนั้น ลี่หยางรู้ว่าเธอต้องใช้ทั้งพลังและความฉลาดในการต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นนี้เธอจะต้องใช้ทุกอย่างที่เธอมีเพื่อปกป้องเจียงหยางและหยุดยั้งพลังมืดที่กำลังคุกคามเมืองหลวง ตอนที่ 82 เผชิญหน้ากับความมืดลี่หยางเผชิญหน้ากับชายผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มพลังมืดภายในห้องที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว ร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยพลังงานสีดำที่คุกรุ่นไปด้วยความเกลียดชังและความโลภ ลี่หยางรู้สึกได้ถึงความมืดมิดที่แผ่ขยายจากตัวชายผู้นี้และเธอต้องใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อต่อสู้กับมันชายผู้นี้หัวเราะเบาๆเมื่อเห็นลี่หยางเข้ามาเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาและมั่นใจว่าไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้ พลังมืดที่เขาควบคุมนั้นแข็งแกร่งมากและเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถใช้พลังนี้ในการปกครองเมืองหลวงและขยายอำนาจของตนไปไกลกว่าเดิมลี่หยางยืนนิ่งและมองเข้าไปในดวงตาของชายผู้นั้นเธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพลังที่เธอมีเพียงอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวกับความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังในความมืดมิดเจียงหยางที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องเดียวกันมองดูสถานการณ์ด้วยความกังวลเขารู้ดีว่าลี่หยางกำลังเผชิญกับศัตรูที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเขาเคยพบมาแต่เขาก็เชื่อมั่นในลี่หยางและความสามารถของเธอลี่หยางเริ่มสวดมนต์และเรียกพลังของเธอออกมาเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและแสงสว่างที่เริ่มกระจายออกมาจากร่างกายของเธอแสงสว่างนั้นค่อยๆแผ่ขยายออกไปทั่วห้องและพลังมืดที่ล้อมรอบชายผู้นั้นก็เริ่มสลายหายไปทีละน้อยชายผู้นั้นพยายามจะต่อสู้กลับเขาเรียกพลังมืดออกมาอย่างเต็มที่เพื่อทำลายลี่หยางแต่ทุกครั้งที่เขาปล่อยพลังออกมาแสงสว่างของลี่หยางก็ยิ่งแผ่ขยายมากขึ้นจนในที่สุดพลังมืดของเขาก็ไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปด้วยความสิ้นหวังชายผู้นั้นพยายามจะหนีแต่ลี่หยางใช้พลังของเธอสร้างกำแพงแสงสว่างที่กักขังเขาไว้ในขณะที่เขาพยายามดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากกำแพงนั้นลี่หยางก็เข้ามาใกล้และกล่าวว่าความมืดไม่สามารถเอาชนะความจริงและความยุติธรรมได้ทันใดนั้นวิญญาณที่เคยถูกกักขังในพลังมืดก็ปรากฏขึ้นรอบๆชายผู้นั้นพวกเขาเริ่มส่งเสียงร้องของความเจ็บปวดและความโกรธที่สะสมมาตลอดหลายปีวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้ต้องการทำร้ายลี่หยางแต่พวกเขามุ่งเป้าไปที่ชายผู้ที่เคยใช้พลังมืดในการควบคุมพวกเขาชายผู้นั้นถูกห้อมล้อมด้วยวิญญาณที่เคียดแค้นเขาถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับการกระทำที่ผิดบาปของตนเองและวิญญาณที่เขาเคยกักขังในที่สุดเขาก็ไม่สามารถทนทานต่อแรงกดดันของวิญญาณเหล่านั้นได้อีกต่อไปและพลังมืดของเขาก็สลายไปอย่างสมบูรณ์เมื่อทุกอย่างสงบลงลี่หยางยืนอยู่กลางห้องที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความเงียบสงบวิญญาณที่เคยถูกกักขังเริ่มเลือนหายไปพร้อมกับรอยยิ้มของความสุขที่พวกเขาได้หลุดพ้นจากพันธนาการเจียงหยางยืนขึ้นและเดินมาหาลี่หยางเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเธอและรู้ว่าเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลลี่หยางรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการหยุดยั้งศัตรูแต่ยังเป็นการค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเองและการเติบโตในเส้นทางที่เธอได้เลือกเดินไปเธอและเจียงหยางพร้อมที่จะกลับไปยังเมืองหลวงและเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อไป ตอนที่ 83 การกลับสู่เมืองหลวงหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดที่ศาลเจ้าโบราณลี่หยางและเจียงหยางตัดสินใจเดินทางกลับไปยังเมืองหลวงเส้นทางกลับถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาแต่ทั้งคู่รู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาเบิกบานขึ้นและเต็มไปด้วยความมั่นใจพวกเขาทั้งสองได้ผ่านบททดสอบที่สำคัญมาแล้วและรู้ดีว่าชะตากรรมของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงเมืองหลวงลี่หยางสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างผู้คนในเมืองดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องแปลกประหลาดที่เคยเกิดขึ้นแต่บรรยากาศรอบๆกลับเงียบงันและเคร่งเครียดมากว่าที่เคยเป็น เจียงหยางพยักหน้าให้ลี่หยางเป็นสัญญาณว่าให้เธอระวังตัว พวกเขาไม่รู้ว่ามีอะไรที่กำลังรออยู่ในเมืองนี้เมื่อทั้งคู่เดินทางกลับไปที่สถานที่ที่พวกเขาเคยพักอาศัย พบว่ามันเงียบสงบเกินกว่าที่ควรจะเป็น พวกเขาตัดสินใจเริ่มตรวจสอบรอบๆบริเวณทันทีและพบว่ามีบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น ชาวบ้านที่พวกเขาเคยเห็นทุกวันกลับหายไป และร้านค้าต่างๆก็ถูกปิดเงียบในขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจตลาด เจียงหยางก็สังเกตเห็นคนบางคนที่ดูเหมือนจะเฝ้าดูพวกเขาอยู่ พวกเขาพยายามจะเข้าไปคุยกับคนเหล่านั้น แต่ทันทีที่เข้าใกล้คนเหล่านั้นก็รีบหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องลี่หยางเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของพลังงานที่ไม่ปกติรอบตัวเมือง พลังงานที่มืดมนและหนักอึ้งเธอรู้สึกได้ถึงความกลัวและความโกรธที่ถูกสะสมเอาไว้ เหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในเมืองหลวงแอลมันอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังที่เธอเคยเผชิญมาก่อนพวกเขาตัดสินใจกลับไปยังที่พักของพวกเขาเพื่อวางแผนการต่อไป ลี่หยางรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอรู้ว่าพลังที่เธอมีอาจจะไม่เพียงพอในการต่อสู้ครั้งใหม่นี้ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอรู้ว่าการปกป้องคนที่เธอรักและเมืองนี้คือภารกิจของเธอเจียงหยางให้กำลังใจลี่หยางและบอกเธอว่าพวกเขาจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้เหมือนกับที่เคยผ่านมาทั้งคู่ตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำ พวกเขาเริ่มวางแผนที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหม่ที่จะมาถึงในคืนนั้น ลี่หยางฝันถึงวิญญาณของหญิงสาวที่เคยช่วยเธอในพิธีปลดปล่อยวิญญาณ หญิงสาวในฝันเตือนเธอว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอต้องใช้ทั้งพลังและหัวใจในการผ่านพ้นไป ลี่หยางตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่รออยู่ เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่าย แต่เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวเข้ามาขัดขวางหน้าที่ของเธอ ทั้งสองพร้อมแล้วที่จะสู้เพื่อความสงบสุขของเมืองหลวงและคนที่พวกเขารัก ตอนที่ 84 ปริศนาในความมืดในตอนเช้าหลังจากลี่หยางฝันถึงวิญญาณหญิงสาว เจียงหยางสังเกตเห็นว่าลี่หยางยังคงคิดมากเกี่ยวกับคำเตือนในฝันของเธอเขาจึงตัดสินใจที่จะสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองหลวง พวกเขาเริ่มจากการค้นหาข้อมูลในหอจดหมายเหตุของเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวเก่าแก่และตำนานต่างๆที่อาจมีเบาะแสเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในขณะที่พวกเขาอ่านเอกสารเก่า ลี่หยางพบตำนานหนึ่งที่พูดถึง เงามืด ที่เคยปกคลุมเมืองหลวงเมื่อหลายศตวรรษก่อน ซึ่งว่ากันว่าเป็นพลังอาถรรพ์ที่มาจากการสาปแช่งของวิญญาณที่ไม่สงบเงามืดนี้สามารถทำให้เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความหวาดกลัวและไร้ซึ่งความสงบสุข ลี่หยางและเจียงหยางรู้สึกว่าตำนานนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ขณะที่ทั้งคู่กำลังตั้งใจอ่านเอกสารอย่างเงียบๆพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีคนเฝ้าดูพวกเขาอยู่จากมุมมืดของหอจดหมายเหตุ ลี่หยางรู้สึกถึงพลังงานที่ผิดปกติและเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทันที แต่แทนที่บุคคลนั้นจะเข้ามาทำร้าย เขากลับเดินเข้ามาใกล้และกระซิบบอกบางสิ่งกับลี่หยาง ถ้าพวกเจ้าอยากรู้ความจริง เจ้าต้องไปที่บ้านร้างนอกเมืองในคืนนี้ เขากระซิบเสียงเบาก่อนจะหายตัวไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีตัวตนลี่หยางและเจียงหยางมองหน้ากันด้วยความสงสัย พวกเขาไม่แน่ใจว่าคำแนะนำนี้น่าเชื่อถือแค่ไหน แต่พวกเขาก็รู้ว่าการออกไปสำรวจบ้านร้างในคืนนั้นอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่จะได้คำตอบสำหรับปริศนาที่ค้างคาอยู่คืนนั้น ทั้งสองเตรียมอาวุธและเครื่องรางป้องกันตนเองก่อนที่จะเดินทางไปยังบ้านร้างตามที่ได้รับคำบอกมา เมื่อมาถึงพวกเขาเห็นบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางป่าทึบ บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความน่ากลัวและเงียบสงบอย่างไม่เป็นธรรมชาติเมื่อเข้าไปในบ้าน พวกเขาพบกับกลิ่นอับของความเก่าและความชื้นที่คลุ้งอยู่ในอากาศ ลี่หยางเริ่มรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆที่คล้ายคลึงกับที่เคยสัมผัสในศาลเจ้าโบราณ แต่ครั้งนี้มันกลับมีความมืดมนและกดดันมากกว่าเดิม พวกเขาค้นหาภายในบ้านอย่างระมัดระวัง แต่ไม่พบอะไรที่ดูเป็นพิรุธจนกระทั่งลี่หยางสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผนังเจียงหยางช่วยลี่หยางรื้อผนังที่ดูเก่าจนมีรอยแตกร้าว เมื่อพวกเขารื้อผนังออกพบกับห้องลับที่ซ่อนอยู่ข้างใน ภายในห้องนั้นมีแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์อันแปลกประหลาด และม้วนเอกสารที่เก่าแก่ที่ดูเหมือนจะถูกเก็บไว้อย่างดีเมื่อพวกเขาเปิดม้วนเอกสารออกมาอ่าน ก็พบว่ามันเป็นบันทึกเกี่ยวกับพิธีกรรมลึกลับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมวิญญาณและใช้พลังมืด พิธีกรรมนี้เกี่ยวข้องกับการสังเวยวิญญาณเพื่อเสริมสร้างพลังให้กับผู้ที่ทำพิธี ลี่หยางรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวเมื่ออ่านถึงส่วนที่กล่าวถึงการสาปแช่งเมืองหลวง เพื่อใช้พลังของเงามืดในการควบคุมวิญญาณทั้งหลายลี่หยางและเจียงหยางรู้ว่าพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญแล้ว แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญอยู่นั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ และการแก้ไขสถานการณ์นี้อาจเป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิด ตอนที่ 85 เงามืดที่ลึกขึ้นหลังจากค้นพบเอกสารที่ซ่อนอยู่ในบ้านร้าง ลี่หยางและเจียงหยางกลับมาที่เมืองหลวงด้วยความรู้สึกกังวล แม้ว่าพวกเขาจะเข้าใจถึงแหล่งที่มาของเงามืดแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้วิธีที่จะหยุดมัน พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพิธีกรรมที่กล่าวถึงในเอกสารนั้นลี่หยางนึกถึงหญิงสาวในฝันของเธออีกครั้ง คิดว่าเธออาจมีคำตอบเพิ่มเติมที่จะช่วยพวกเขาได้ คืนนั้นลี่หยางตั้งสมาธิและพยายามเชื่อมต่อกับวิญญาณหญิงสาวในฝัน เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ครั้งนี้การเชื่อมต่อนั้นยากลำบากกว่าเดิม เธอรู้สึกได้ถึงการต่อต้านและความสับสนในจิตใจของเธอเองขณะเดียวกัน เจียงหยางก็สืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพิธีกรรมและวิธีการปลดปล่อยเงามืดในหอสมุดของเมือง เขาได้พบกับหนังสือเก่าแก่เล่มหนึ่งที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่พวกเขาพบในบ้านร้าง หนังสือเล่มนั้นอธิบายถึงวิธีการปิดผนึกเงามืดและคืนความสงบสุขให้กับดินแดนที่ถูกสาปแช่ง แต่การทำพิธีนั้นจำเป็นต้องใช้พลังจากวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดและมีพลังมากที่สุดลี่หยางเมื่อเชื่อมต่อกับวิญญาณหญิงสาวได้อีกครั้ง ในฝันนั้นเธอถูกพาไปยังสถานที่ที่ดูคุ้นเคย นั่นคือศาลเจ้าโบราณที่เธอเคยทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณมาก่อน หญิงสาวในฝันบอกลี่หยางว่าศาลเจ้านั้นเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับพลังที่เธอต้องการใช้เพื่อปิดผนึกเงามืด แต่การทำเช่นนั้นอาจทำให้วิญญาณของเธอต้องเสียสละเมื่อเธอตื่นขึ้น ลี่หยางรู้สึกถึงความหนักใจเธอไม่ต้องการให้การปลดปล่อยเงามืดต้องใช้ชีวิตของใครเป็นเดิมพัน แต่ก็รู้ว่ามันเป็นทางเดียวที่จะช่วยเมืองหลวงและผู้คนที่เธอรักได้ลี่หยางและเจียงหยางเดินทางกลับไปยังศาลเจ้าโบราณนั้นอีกครั้ง เพื่อเตรียมตัวสำหรับพิธีที่พวกเขาต้องทำ พวกเขารู้ว่ามันจะเป็นการเผชิญหน้ากับพลังมืดที่ทรงพลังและอันตรายที่สุดที่พวกเขาเคยเจอเมื่อพวกเขามาถึงศาลเจ้า ลี่หยางเริ่มต้นพิธีกรรมทันทีเธอสัมผัสได้ถึงพลังที่เคลื่อนไหวรอบๆตัวและเห็นเงามืดที่เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้เจียงหยางยืนเคียงข้างเธอ คอยปกป้องและให้กำลังใจลี่หยางรู้ว่าเธอต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีและเปิดใจรับวิญญาณของบรรพบุรุษเพื่อช่วยในการปิดผนึกเงามืดนี้ทันใดนั้น เงามืดเริ่มก่อตัวขึ้นมาเป็นรูปร่างของสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น มันพยายามจะขัดขวางพิธีกรรมของลี่หยาง แต่เจียงหยางใช้ความสามารถของเขาในการต่อสู้กับเงามืดนั้น พวกเขาทั้งสองต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นเพื่อปกป้องเมืองหลวงท้ายที่สุด เมื่อพิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์ลี่หยางใช้พลังสุดท้ายของเธอในการปิดผนึกเงามืดและปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด เงามืดค่อยๆสลายไปในอากาศและศาลเจ้าก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่การต่อสู้ครั้งนี้ทิ้งร่องรอยไว้ในใจของลี่หยางและเจียงหยาง พวกเขารู้ว่าการเสียสละนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อปกป้องผู้คนและเมืองหลวง แต่ก็ยากที่จะลืมภาพของวิญญาณที่หายไปพร้อมกับเงามืดนั้นเรื่องราวของพวกเขายังคงไม่จบสิ้น เพราะความมืดยังคงมีอยู่ในที่ที่พวกเขาไม่คาดคิดและการเดินทางของพวกเขายังไม่สิ้นสุด ตอนที่ 86 สัญญาณจากอดีตหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมที่ศาลเจ้าโบราณ ลี่หยางและเจียงหยางเดินทางกลับมายังเมืองหลวง ทั้งสองรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนแรงจากการต่อสู้กับเงามืดและวิญญาณที่ถูกพันธนาการ แม้จะรู้สึกโล่งใจที่ปิดผนึกเงามืดสำเร็จ แต่ก็ยังคงมีความรู้สึกกังวลในใจของลี่หยาง เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดในค่ำคืนนั้น ขณะที่ลี่หยางนอนหลับเธอฝันเห็นภาพของหญิงสาวในชุดโบราณ ภาพเหล่านั้นดูคุ้นเคยแต่ก็แปลกประหลาด หญิงสาวในฝันไม่ได้พูดอะไรแต่เธอยื่นมือออกมาเหมือนกำลังเรียกลี่หยางให้ติดตามไป ลี่หยางรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่กำลังส่งสัญญาณถึงเธอเมื่อเธอตื่นขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ลี่หยางยังคงจำความฝันนั้นได้อย่างชัดเจน เธอเริ่มคิดว่าหญิงสาวในฝันอาจเป็นบรรพบุรุษของเธอเอง หรือเป็นผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับเงามืดที่พวกเธอเพิ่งปลดปล่อย เธอไม่อาจเพิกเฉยต่อสัญญาณนี้ได้และตัดสินใจที่จะค้นหาคำตอบเจียงหยางที่สังเกตเห็นลี่หยางดูเงียบกว่าปกติ ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นลี่หยางจึงเล่าให้เขาฟังถึงความฝันและความรู้สึกที่ได้รับจากหญิงสาวในฝัน เจียงหยางเชื่อว่าความฝันนี้อาจเป็นเบาะแสสำคัญที่จะนำพวกเขาไปสู่ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ เขาเสนอให้พวกเขาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตระกูลของลี่หยางและหญิงสาวในฝันทั้งสองเริ่มต้นการสืบค้นข้อมูลจากบันทึกเก่าๆและเอกสารในหอสมุดของเมืองพวกเขาพบว่าตระกูลของลี่หยางมีประวัติศาสตร์ยาวนานและเกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณมาหลายชั่วอายุคน แต่สิ่งที่พวกเขาพบยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับหญิงสาวในฝันได้ชัดเจนขณะเดียวกันลี่หยางเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของพลังงานบางอย่างในอากาศ เธอเริ่มเห็นภาพหลอนเล็กๆน้อยๆในระหว่างวันซึ่งทำให้เธอมั่นใจว่าสัญญาณจากหญิงสาวในฝันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา แต่เป็นการสื่อสารจากวิญญาณที่กำลังต้องการความช่วยเหลือพวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่ที่หญิงสาวในฝันเคยอาศัยอยู่ในอดีตลี่หยางรู้สึกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะนำพวกเขาไปสู่คำตอบที่เธอกำลังตามมาหาและอาจจะเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในตระกูลของเธอเองเมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านที่เงียบสงบและเก่าแก่ ทั้งคู่เริ่มสัมผัสถึงพลังงานที่ไม่ปกติ พวกเขารู้ว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การค้นพบความจริง และสิ่งที่พวกเขากำลังจะเผชิญหน้าอาจเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่พวกเขาคาดคิด ตอนที่ 87 การค้นพบในหมู่บ้านลึกลับลี่หยางและเจียงหยางมาถึงหมู่บ้านโบราณที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขา หมู่บ้านแห่งนี้ดูเงียบสงบและเรียบง่ายแต่ในความสงบนั้นกลับแฝงด้วยบรรยากาศที่ลึกลับและน่าขนลุก ชาวบ้านที่พวกเขาพบเจอต่างดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังรอยยิ้มและคำพูดต้อนรับมีความระแวงและความกลัวที่พวกเขาไม่อาจปิดบังได้ลี่หยางรู้สึกถึงพลังงานวิญญาณที่แผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้านทำให้เธอมั่นใจว่านี่คือสถานที่ที่เธอจะค้นพบความลับที่ถูกปิดบังอยู่พวกเขาเริ่มสำรวจหมู่บ้านและพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวในฝันและความเกี่ยวข้องกับตระกูลของลี่หยางในขณะที่พวกเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆลี่หยางสังเกตเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่มองดูเธอจากระยะไกล เด็กหญิงคนนั้นมีดวงตาที่เศร้าและท่าทางที่แปลกไปจากเด็กทั่วไป ลี่หยางรู้สึกถึงพลังวิญญาณบางอย่างในตัวเด็กหญิงคนนั้นเธอจึงเดินเข้าไปทักทายเด็กหญิงไม่พูดอะไรแต่จูงมือลี่หยางพาเธอไปยังบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้านบ้านหลังนั้นดูเก่าแก่และมีร่องรอยขององค์การถูกทิ้งร้างมานานหลายปีลี่หยางรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างที่สำคัญ เธอตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจภายในบ้าน ขณะที่เจียงหยางยืนรออยู่ด้านนอกเพื่อคอยระวังภัย ในบ้านลี่หยางพบกับกล่องไม้เก่าๆที่ถูกซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของห้อง เธอเปิดกล่องนั้นออกและพบกับจดหมายและของใช้ส่วนตัวที่เป็นของหญิงสาวในฝันของเธอจดหมายในกล่องบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เมื่อหลายสิบปีก่อนเธอเป็นคนที่มีพลังพิเศษในการสื่อสารกับวิญญาณเช่นเดียวกับลี่หยาง แต่เธอกลับถูกชาวบ้านหาว่าเป็นแม่มดและถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน หญิงสาวได้ทิ้งจดหมายเหล่านี้ไว้เพื่อบอกเล่าความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่เธอได้รับ และยังมีบันทึกถึงพิธีกรรมลึกลับที่เธอเคยทำเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากวิญญาณร้ายที่คอยครอบงำลี่หยางรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเธอกับหญิงสาวในจดหมายนี้ ความลับที่ถูกปกปิดมานานกำลังจะถูกเปิดเผย เธอรู้ว่าการค้นพบนี้จะนำพาเธอไปสู่การเข้าใจอดีตของตระกูลและพลังที่เธอได้รับสืบทอดมาในขณะที่ลี่หยางกำลังอ่านจดหมายเหล่านั้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของเจียงหยางที่รีบเข้ามาภายในบ้าน เขาบอกกับเธอว่าชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันที่หน้าบ้านและดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่พอใจที่เห็นทั้งสองคนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสถานที่ต้องห้ามนี้ลี่หยางและเจียงหยางต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป พวกเขารู้ว่าการค้นพบนี้อาจนำไปสู่ความจริงที่ชาวบ้านพยายามปกปิด แต่พวกเขาก็ไม่อาจหันหลังกลับในตอนนี้ ทั้งสองเตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่กำลังจะมาถึง โดยไม่รู้ว่าการค้นหาคำตอบในครั้งนี้จะพาพวกเขาไปสู่ความจริงที่น่ากลัวเพียงใด ตอนที่ 88 ความลับที่ไม่อาจปิดบังลี่หยางและเจียงหยางตัดสินใจเผชิญหน้ากับชาวบ้านที่กำลังรวมตัวกันอยู่หน้าบ้านเก่าที่พวกเขาเพิ่งค้นพบความลับเกี่ยวกับหญิงสาวในจดหมาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเครียดและความเงียบงัน ชาวบ้านบางคนมีสีหน้าที่เกรี้ยวกราด ในขณะที่คนอื่นๆกลับดูหวาดกลัวและสับสนผู้อาวุโสของหมู่บ้าน ผู้มีอำนาจมากที่สุดในหมู่ชาวบ้าน เดินออกมาจากฝูงชนและกล่าวหาว่าพวกเขาทั้งสองคนกำลังรื้อฟื้นเรื่องราวที่ควรจะถูกฝังไว้ตลอดกาล เขาอ้างว่าบ้านหลังนั้นเป็นสถานที่ต้องห้ามและไม่ควรถูกเปิดเผยอีกต่อไป เจียงหยางพยายามอธิบายว่าพวกเขาเพียงแค่มาที่นี่เพื่อตรวจสอบความจริงเกี่ยวกับอดีตและไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใครลี่หยางที่รู้สึกถึงวิญญาณของหญิงสาวในจดหมายอยู่ใกล้ๆรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ เธอตัดสินใจพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่และอ่อนโยน เธอบอกเล่าเรื่องราวที่ได้ค้นพบในจดหมาย และกล่าวว่าหญิงสาวในจดหมายไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อหมู่บ้าน เธอเพียงต้องการปกป้องชาวบ้านจากวิญญาณร้ายที่เคยเข้ามาครอบงำหมู่บ้านคำพูดของลี่หยางทำให้ชาวบ้านเริ่มสงบลงบ้าง แต่ผู้อาวุโสกลับไม่ยอมรับความจริงนี้ เขากล่าวหาว่าหญิงสาวในจดหมายคือสาเหตุที่ทำให้หมู่บ้านต้องพบเจอกับความโชคร้าย และเรียกร้องให้ลี่หยางและเจียงหยางออกจากหมู่บ้านทันทีขณะที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆเสียงกระซิบของวิญญาณในจดหมายก็ดังขึ้นในหูของลี่หยาง เธอรู้สึกถึงพลังงานที่รุนแรงและเต็มไปด้วยความเศร้าโศก หญิงสาวในจดหมายเริ่มเผยตัวออกมาเป็นเงาลางๆให้เห็นต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมดวิญญาณของเธอปรากฏขึ้นเพื่อบอกเล่าความจริงที่ถูกปิดบังมานานนับสิบปีหญิงสาวเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า ในอดีตหมู่บ้านนี้เคยถูกวิญญาณร้ายเข้ามาครอบงำทำให้เกิดเหตุการณ์สยองขวัญที่พรากชีวิตของผู้คนไปหลายคน แต่เธอสามารถใช้พลังของตนเองในการผูกมัดวิญญาณร้ายเหล่านั้นไว้ในศาลเจ้าเก่าได้ แม้จะต้องสูญเสียชีวิตของตนเองก็ตามเมื่อชาวบ้านได้ฟังความจริงจากวิญญาณของหญิงสาว พวกเขาเริ่มเข้าใจและตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีต ความกลัวและความเครียดแค้นที่เคยมีต่อหญิงสาวก็เริ่มสลายหายไปลี่หยางและเจียงหยางตัดสินใจช่วยเหลือวิญญาณของหญิงสาวในจดหมายให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เธอเคยเผชิญมา ทั้งสองเริ่มทำพิธีส่งวิญญาณของหญิงสาวไปสู่ความสงบสุข โดยมีชาวบ้านที่รู้สึกสำนึกผิดยืนเป็นพยานให้กับความจริงที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้ในที่สุด วิญญาณของหญิงสาวก็ได้พักผ่อนอย่างสงบ ชาวบ้านต่างรู้สึกโล่งใจและขอบคุณลี่หยางและเจียงหยางสำหรับการช่วยให้พวกเขาได้พบกับความจริง พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาความทรงจำของหญิงสาวไว้และจะไม่ปล่อยให้ความเข้าใจผิดในอดีตมาทำลายความสงบสุขของหมู่บ้านอีกต่อไปลี่หยางและเจียงหยางเดินออกจากหมู่บ้านด้วยความรู้สึกอิ่มใจ พวกเขารู้ว่าการเดินทางของพวกเขายังไม่จบ แต่การช่วยเหลือวิญญาณในครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และเข้าใจความหมายของพลังที่พวกเขาได้รับมากยิ่งขึ้น ตอนที่ 89 ศัตรูที่มองไม่เห็นหลังจากที่ลี่หยางและเจียงหยางได้ช่วยเหลือวิญญาณของหญิงสาวในหมู่บ้านจนสำเร็จ ทั้งสองกลับมาที่เมืองหลวงแต่ในครั้งนี้ความรู้สึกที่แปลกประหลาดได้เกิดขึ้นกับลี่หยาง เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้กำลังติดตามพวกเขาอยู่ตลอดเวลาขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจตลาดกลางคืนเพื่อผ่อนคลายหลังจากการทำพิธีที่เหนื่อยล้า ลี่หยางเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆที่เข้ามาใกล้เธอเธอหันไปหาที่มาของพลังงานนั้น แต่กลับไม่พบอะไรที่ผิดปกติเจียงหยางสังเกตเห็นความไม่สบายใจของลี่หยางและถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นลี่หยางตอบด้วยเสียงเบาๆว่าเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีพลังมหาศาลกำลังติดตามพวกเขา เธอรู้สึกว่าพลังงานนี้มีเจตนาร้าย และเธอเองก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันมาจากไหน เจียงหยางแสดงความกังวลและพยายามค้นหาว่าอะไรเป็นสาเหตุของความรู้สึกนั้นในคืนนั้นเอง ขณะที่ทั้งสองพักผ่อนที่บ้านพัก ลี่หยางเริ่มฝันเห็นภาพพลางๆของศัตรูที่มองไม่เห็นเธอเห็นเงามืดที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความอาฆาต พยายามเข้าใกล้พวกเขาในความมืดมิด เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเธอตัดสินใจที่จะบอกเจียงหยางถึงความฝันนั้นทั้งสองตัดสินใจที่จะไม่ประมาท พวกเขาเริ่มวางแผนการป้องกันและเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด เจียงหยางไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ในเมืองที่มีความเชี่ยวชาญในการขับไล่วิญญาณและพลังงานชั่วร้าย ขณะที่ลี่หยางพยายามใช้พลังของเธอในการค้นหาต้นตอของสิ่งที่กำลังคุกคามพวกเขาในระหว่างการค้นหาของลี่หยาง เธอเริ่มเข้าใจว่าศัตรูที่เธอเห็นในความฝันไม่ได้เป็นเพียงวิญญาณร้ายธรรมดา แต่มันเป็นบางสิ่งที่ทรงพลังมากกว่า อาจเป็นผลพวงจากการกระทำในอดีตที่เธอหรือบรรพบุรุษของเธอเคยทำลงไปในขณะเดียวกัน เจียงหยางได้ข้อมูลจากผู้เฒ่าว่ามีพลังชั่วร้ายบางอย่างที่ถูกปลดปล่อยออกมาเมื่อพวกเขาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณในหมู่บ้าน ศัตรูที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอาจเป็นพลังงานที่สะสมมานานหลายปีและพร้อมที่จะทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าทั้งสองรู้ว่าพวกเขาไม่มีเวลาอีกต่อไปที่จะนิ่งเฉย พวกเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ศัตรูที่มองไม่เห็นนี้อาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยเผชิญหน้าในชีวิต ตอนที่ 90 เผชิญหน้ากับความมืดเมื่อได้ข้อมูลจากผู้เฒ่า ลี่หยางและเจียงหยางรู้สึกถึงความกดดันที่มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาตระหนักว่าศัตรูที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าไม่ใช่เพียงวิญญาณธรรมดา แต่เป็นพลังชั่วร้ายที่ถูกกักขังมานานนับศตวรรษและมีพลังมากพอที่จะทำลายทุกอย่างที่พวกเขารักเจียงหยางตัดสินใจที่จะออกไปค้นหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่อาจใช้ต่อสู้กับพลังมืดนั้นได้ ขณะที่ลี่หยางเริ่มใช้พลังการมองเห็นของเธอเพื่อสืบหาตำแหน่งที่ศัตรูซ่อนตัวอยู่ เธอนั่งสมาธิในห้องที่มืดสลัวพยายามเรียกจิตสำนึกของเธอให้เข้าถึงโลกวิญญาณเพื่อค้นหาต้นตอของพลังชั่วร้ายทันใดนั้น ภาพของถ้ำลึกในป่าห่างไกลปรากฏขึ้นในจิตของเธอ ลี่หยางมองเห็นเงามืดใหญ่ที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันคือพลังงานชั่วร้ายที่สะสมมาเป็นเวลานานและกำลังรอเวลาที่จะหลุดพ้นออกมา เธอรู้ได้ทันทีว่านี่คือต้นตอของทุกสิ่งที่กำลังคุกคามพวกเขาเมื่อรู้ถึงตำแหน่งของศัตรูแล้ว ลี่หยางและเจียงหยางไม่รอช้าพวกเขาเตรียมตัวและออกเดินทางไปยังถ้ำนั้นทันที การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งภูมิประเทศที่ยากลำบากและความรู้สึกหนักอึ้งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งพวกเขาเข้าใกล้ถ้ำมากเท่าไหร่ พลังงานมืดก็ยิ่งมีอิทธิพลมากขึ้นเท่านั้นเมื่อถึงปากถ้ำลี่หยางและเจียงหยางต่างรู้สึกถึงความมืดที่ก่อตัวขึ้นรอบๆตัวพวกเขาเจียงหยางดึงเอาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เขาหามาได้ออกมาและยืนเคียงข้างลี่หยาง พวกเขาต่างรู้ดีว่านี่คือจุดเปลี่ยนของทุกสิ่ง การต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของพวกเขาพวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำซึ่งเต็มไปด้วยความมืดและเสียงกระซิบของวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ พลังงานชั่วร้ายเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่ลี่หยางแทบจะไม่สามารถยืนอยู่ได้ แต่เธอยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเมื่อถึงจุดที่ลึกที่สุดของถ้ำ พวกเขาเห็นเงามืดใหญ่ก่อตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา ลี่หยางรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่พยายามเข้าครอบงำจิตใจของเธอ แต่เธอใช้พลังภายในและความบริสุทธิ์ของเธอเพื่อปกป้องตัวเองและเจียงหยางเจียงหยางยืนข้างๆลี่หยางพร้อมกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในมือ พวกเขาร่วมกันเผชิญหน้ากับพลังชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา สงครามระหว่างแสงสว่างและความมืดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และพวกเขาต้องใช้ทุกสิ่งที่มีเพื่อเอาชนะศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและเพื่อนๆจะไม่พลาดตอนลงคลิปใหม่